เมื่อวันพุธที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา และกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดโครงการค่ายเยาวชนสมานฉันท์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 แก่นักเรียนโรงเรียนรวมมิตรวิทยา โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ได้มาให้ความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน และข้อปฏิบัติพื้นฐานของศาสนาที่ส่งเสริมความสมานฉันท์และข้อห้ามของศาสนา สำหรับโครงการค่ายเยาวชนสมานฉันท์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังให้เด็ก เยาวชน และประชาชนมีศีลธรรม และมีจิตสำนึกที่ดีงาม ตามแบบอย่างวัฒนธรรมไทย น้อมนำหลักธรรมทางศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาอื่น ซึ่งมีวิถีชีวิตการปฏิบัติที่แตกต่างกัน สร้างความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างของแต่ละศาสนา จนสามารถนำหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ มาเสริมสร้างศีลธรรม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยครับ